บัตรใบนี้ครับคือเจ้าตัว PT Max Card บัตรแดงนะครับหรือว่า Max Card Plus นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นบัตรนะครับที่ถ้าคุณใช้รถยนต์นะครับหรือว่ากินกาแฟนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆครับเพราะถ้าคุณเติมน้ำมันนะครับก็จะลดไปเลยนะครับห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรหรือถ้าเติมแก๊ส แอล พี จี นะครับก็ลดไปเลยนะครับห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเช่นเดียวกันนะครับสูงสุดครับถึงสองร้อย ลิตรต่อเดือน หรือผมที่ขับรถ อี วี นะครับก็สามารถนำบัตรใบนี้นะครับไปลดเป็นค่าส่วนลดนะครับเจ้าตัวพันไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็นปั่นนะครับสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบแก้วต่อเดือน บอกเลยนะครับว่าแต่ละเดือนนะผม save เงินไปเยอะมากๆกับค่ากาแฟกับเจ้าตัวบัตร PT Max Card ครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับการซื้อถังแก๊สถังใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าหนึ่งแถมหนึ่งนะครับแล้วก็โปรโมชั่นมากมายนะครับใน Max Mart นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับมีอีกมากมาย แล้วก็อีกอันนึงที่ผมใช้งานจริงๆนะครับก็คือในส่วนของเจ้าตัว Autobacs นั่นเองครับ Autobacs เนาะเป็นศูนย์นะครับที่ผมสามารถนำไปเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนอะไรหรือว่าเฮ้ยผมมีรถเก่าๆนะครับก็สามารถนำไปเข้าบริการนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ใน Autobacs นะครับก็จะมีราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่มีเจ้าตัว Max Card สีแดงเท่านั้นนั่นเองนะครับก็ใครสนใจนะครับบัตรใบนี้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสามารถกดโค้ดต่างๆได้เป็นบัตรหนึ่งที่ในแต่ละปีนะครับผมก็ใช้คุ้มค่านะครับอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับก็ใครขับรถนะครับจะลดน้ำมันนะครับหรือกินกาแฟบ่อยๆนะครับก็ลองดูเจ้าตัว PT Max Card ตัวนี้กันได้ครับ